สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวนครรังสิตกับผมร้อยตำรวจเอก ดอกเตอร์ตรีลุพธ์ ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต เทศกาลสงกรานต์ถือเป็นขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย มีอัตลักษณ์เฉพาะที่งดงาม นอกเหนือจากเทศกาลสงกรานต์แล้ว ยังมีวันสำคัญต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกัน ได้แก่ วันผู้สูงอายุ และวันครอบครัว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรัก ความสามัคคีกลมเกลียว ของคนในครอบครัวและชุมชน อันเป็นอุปนิสัยของคนไทยอย่างชัดเจน เนื่องในโอกาสวันมหาสงกรานต์ และวันขึ้นปีใหม่ไทยในปีนี้ กับผมพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดเทศบาลนครรังสิต ขอร่วมอวยพรและส่งความปรารถนาดี ให้พ่อแม่พี่น้องชาวนครรังสิตทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และสุดท้ายนี้ ด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กระผมขอเชิญชวนทุกท่าน ปฏิบัติตามแนวทาง สงกรานต์วิถีใหม่ ปลอดภัยไร้โควิด รับผิดชอบต่อครอบครัวและสังคม เช่น การฉีดวัคซีน การตรวจ เอ ที เค ใส่หน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อความปลอดภัยของท่านและคนที่ท่านรักครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผม